บริษัทใหญ่โตเหมือนกันนะเนี่ย โปรไฟล์ก็ดี ประสบการณ์ก็แน่น ยังไงงานเนี้ยก็ต้องเป็นของฉันแน่ๆ
ส่วนฉันนะนะ จบจากนอก ภาษาอังกฤษแน่นๆยิ่งประสบการณ์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย ยังไงเขาก็ต้องรับฉันอยู่
เอ่อ ขอโทษนะครับ ที่นี่ใช่บริษัทกินกุ้มหรือเปล่าครับ พอดีว่าผมมาสมัครงานแล้วก็ไม่รู้ว่าไปทางไหนนะครับ
<laughs> สภาพอย่างแกเนี่ยนะ จะมาสมัครงาน <laughs> นี่ ก่อนที่แกจะไปสมัครงานเนี่ย ช่วยกลับบ้านไปเช่าชุด แล้วก็ไปแต่งตัวให้มันดูดีกว่านี้ก่อนไหมจ๊ะ <laughs> พาเมล่าฉันว่าเราไปกันเถอะ
จ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ เอ่อ คือ ผมมีเรื่องอยากจะให้พวกคุณช่วยหน่อยนะครับ คือ ผมผูกไทไม่เป็นนะครับ พอจะมีใครผูกไทเป็นไหมครับ ช่วยผูกให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
ไม่พร้อมเนี่ยก็กลับไปซะ
พาเมล่าแกจะไปแกล้งเขาทำไมล่ะ อ่ะนี่ แกช่วยถือแฟ้มให้ฉันหน่อยสิ มาค่ะเดี๋ยวฉันช่วยผูกให้นะคะ
ครับขอบคุณครับ
จริงๆแล้วเนี่ยการผูกไทมันไม่ยากเลยนะคะ เราสามารถทำได้หลายแบบ มาค่ะเดี๋ยวฉันช่วยผูกให้นะคะ นี่นะคะแล้วก็จะผูกให้มันเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็จะ <coughs> เรียบร้อยแล้วค่ะ
อีฟแก แกดูสิ แกผูกเหมือนเชือกที่ล่ามหมาของที่บ้านฉันเลยอะแก
นี่พวกคุณ ทำไมต้องพูดจาดูถูกเหยียดหยามกันด้วย ถ้าไม่เต็มใจช่วยก็ไม่ต้องช่วยก็ได้นี่ครับ
เออเออ ขอโทษนะคะ พอดีว่าฉันมาสมัครงานค่ะไม่ทราบว่าไปทางไหนหรอคะ
อีกคนแล้วเหรอเนี่ย วันนี้เป็นวันซวยอะไรของฉันเนี่ย คนหนึ่งก็บ้านนอก อีกคนก็พิการ
เฮ้ย ใช่ นี่ อีง่อย พิการขนาดนี้เนี่ยกลับบ้านไปรักษาตัวเองก่อนไหมให้มันครบสามสิบสองประการก่อนแล้วค่อยกลับมาสมัครงานเนาะ
เน่ สภาพง่อยๆอย่างแกเนี่ย คิดเหรอว่าบริษัทเนี่ยเขาจะรับแกเข้าทำงาน ถึงรับมาเนี่ย ก็เป็นภาระบริษัทเปล่าๆ กลับไปซะ อย่ามาเป็นภาระคนอื่นเลย
นี่คุณ ถึงเขาจะเป็นคนพิการ เขาก็พิการแค่ร่างกาย แต่จิตใจของเขาเนี่ย สะอาดมากกว่าพวกคุณสองคนอีก พวกคุณสองคน แต่งตัวก็ดูดีนะครับ แต่ทำไมมารยาท ถึงได้ต่ำทรามแบบนี้เนี่ย
นี่แก
หยุดหยุด หยุด หยุดเลยนะครับ ผมเป็นลูกผู้ชาย ผมไม่ทำร้ายร่างกายผู้หญิง แล้วผมก็ไม่มีเวลา ที่จะมาทะเลาะกับพวกคุณสองคนด้วย เพราะเวลาของผมเนี่ย มีค่ามากกว่าที่จะ มาทะเลาะกับพวกคุณสองคนด้วย เอ่อคุณครับ ผมก็มาสมัครงานเหมือนกัน เอ่อเดี๋ยวผมพาไปนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับยินดีครับ ไปนะครับ
เฮ้ยแก มีคนมาว่ะ เรารีบไปเล่นบทคนดีกันดีกว่า
เดี๋ยวพวกเราช่วยนะคะ
เอ่อ นี่พวกคุณสองคนชื่อคุณอีฟแล้วก็คุณพาเมล่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะฉันชื่ออีฟค่ะ
ฉันชื่อพาเมล่าค่ะ
งั้นเดี๋ยวพวกคุณสองคนขึ้นไปรอชั้นบนตึกได้เลยนะคะเดี๋ยวฉันตามไป
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
เอ่อ ส่วนพวกคุณสองคนนี่ก็มาสมัครงานเหมือนกันเหรอคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
งั้นพวกคุณสองคนก็ขึ้นไปรอชั้นบนตึกได้เลยนะคะ เอ่อ ส่วนคุณ แต่งกายให้มันเรียบร้อยหน่อยนะคะ เนคไทนี่ถ้าผูกไม่เป็นก็ไม่ต้องผูกก็ได้ค่ะ เก็บไว้ดีกว่าค่ะ
ครับ เอ่อ ผมพาไปนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ๊ยอารมณ์เสียว่ะ
ใช่ ฉันเนี่ยขยะแขยงมากเลยอะแก โดยเฉพาะอีพิการเนี่ย
จริง สภาพแบบนี้ยังกล้ามาหางานทำอีกอะ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะ สัมภาษณ์งานวันนี้เป็นยังไงกันบ้าง
เออ สัมภาษณ์ สัมภาษณ์ตอนไหนเหรอคะ
นั่นน่ะสิคะ เอ่อ พวกเรายังไม่ได้เจอใครไม่ใช่เหรอคะ
คุณอีฟ คุณพาเมล่าคะ พวกคุณสองคน ไม่ผ่านการสัมภาษณ์งานในวันนี้นะคะ ส่วนคุณตาล ยินดีด้วยนะคะ เรารับคุณเข้าทำงานค่ะ
เออเออจะจะอะไรนะคะ เออคือเราสองคนยังไม่ได้สัมภาษณ์งานเลยนะคะ พวกเราสองคนจะไปสัมภาษณ์งานตอนไหนเนี่ย แล้วอยู่ๆคุณก็มาตัดสินว่าพวกเราไม่ผ่าน คุณพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงคะ
ใช่ค่ะ พวกเราสองคนเนี่ยยังไม่ได้สัมภาษณ์งานเลยนะคะ
เมื่อกี้เราได้ทดสอบไปแล้วนะคะ พี่เชอรี่คะ กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมได้แล้วค่ะ
โอ้ย โอ้โอ้โอ้ อืม เมื่อยจริงๆเลยอ่ะ
นี่แก แกเป็นง่อยไม่ใช่เหรอ ทำไมแกถึง กลับมาเป็นสภาพปกติแบบนี้ล่ะ
ตกลงแกเป็นใครกันแน่
เขาคือพี่สาวของฉันเองค่ะ และเขาก็เป็นประธานบริษัทของเรา
ประธาน
ประธานเหรอครับ
พี่เชอร์ เรียกออนมามีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
พรุ่งนี้มีพนักงานมาสัมภาษณ์งานใช่ไหม
ใช่ค่ะ อืม ดูดูแล้วเนี่ยทั้งสองคนโปรไฟล์ดีมากๆเลยนะคะ ออนเลือกไม่ถูกเลยค่ะว่าจะเลือกใครเข้ามาทำงานที่บริษัทของเราดี
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่จัดการเอง ออนทำตามที่พี่บอกก็พอ ใช่ ฉันเป็นประธานบริษัทของที่นี่เอง
อ่า เออจะท่านประธานคะคือคือเอ่อ ดิฉันต้องขอโทษด้วยนะคะคือพวกเราสองคนไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
ใช่ค่ะ พวกเราสองคนเนี่ย ต้องขอโทษด้วยนะคะ คือว่าเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะคะ
อ่า จะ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 เอ้ยจริงๆแล้วพวกเราสองคนเป็นคนดีนะคะ เมื่อกี้พวกเราก็แค่แค่ แค่ซ้อมบทละครกันนะคะเออพอดีว่าพวกเราสองคนเป็นนางร้ายจากเพจซอยแปด Channel นะคะ พวกเราก็เลยซ้อมบทละครกันนิดหน่อยนะคะ
อ่ะอ่ะ ใช่ค่ะ ใช่
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันไม่ถือโทษโกรธพวกคุณสองคนหรอก แต่บริษัทกรีนกรุ๊ปของเรา ไม่สามารถรับนักแสดงอย่างพวกคุณสองคนเข้ามาทำงานได้หรอกนะคะ เชิญกลับไปได้แล้วค่ะ รีบไปสิคะ หรือว่าจะให้ฉันปล่อยหมาที่ฉันเลี้ยงไว้มันไล่กัดพวกคุณสองคน
แกแก เราไปกันเถอะ
งานก็ไม่ได้แถมยังจะโดนหมากัดอีก นี่แก เรารีบไปกันดีกว่า
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทกรีนกรุ๊ปของเรานะคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ให้โอกาสผมนะครับ